ครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนหลักสี่ channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่อง ได้จัดเตรียมมานะครับสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมา พบกันนะครับกับทางช่องคนหลักสี่นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับเรามาติดตามรับชมนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับทำไมเป็นเหรียญ1 บาทนะครับ1 บาท ที่มีมูลค่านำไปแลกได้ 1,000 บาทนะครับเราไปดูนะครับว่า เป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนเนี่ยนะครับและก็ต้องเป็นเหรียญที่ เป็นปีพ.ศ.นี้เท่านั้นนะครับ ถึงมีราคาสูงถึง หลัก 1,000 บาทนะครับ เรามาดูครับว่า เหรียญองค์พ่อร.9ของเรานะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ องค์พ่อร.9สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิมพ์พักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ก็เป็นพระเศียรเล็กนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ด้านหลังของเหรียญครับตรงกลางเหรียญนะครับจะ มีรูปพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ซึ่ง ด้านบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือปีพ.ศ. 2530 นะครับ มีเลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับบอกราคาว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิด1 บาทนั่นเองนะครับ ทำไมเหรียญ ปีพ.ศ. 2530 ถึงมีราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับ เป็นยังไงนะครับตามที่ ขึ้นปกไว้นะครับว่า เหรียญ1 บาทนี้นะครับแลกได้ถึง 1,000 บาท เลยทีเดียวนะครับเราไปติดตามรับชมว่า เป็นยังไงนะครับเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญที่ปกตินะครับเหรียญปกติ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่8ของเหรียญหายากชนิด1 บาทนะครับซึ่งมีจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 329,471,000 เหรียญนะครับ มีราคานะครับราคา UNC นะครับอยู่ที่40 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ แต่ว่านะครับ มีเหรียญที่ มีราคาสูงถึงหลัก 1,000 บาทนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ นะครับผม นี่คือเหรียญที่ เรียกว่าเหรียญแตกลายงาแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีความสวยงามนะครับ และมีเงานะครับมีเงา เมื่อกระทบกับแสงไฟนะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ และตัวหนังสือนะครับจะชัดเจนนะครับไม่เลือนหายนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับว่าตัวหนังสือนะครับ ยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับ และบริเวณ ทั้งเหรียญทั้ง ตัวเหรียญนะครับ จะแตกลายงาทั้งหมดนะครับ นี่คือเหรียญที่มีราคา สูงถึง 1,000 บาทนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับและต้องเป็นปีพ.ศ. 2530 เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับมีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับก็คือเหรียญที่แตกลายงานั่นเองนะครับมีราคาสูงถึง 1,000 บาทเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับรับไปเลย 1,000 บาทนะครับ ถามว่าหายากไหมหายากนะครับหายากราคาถึงสูง นะครับ เกิดจาก ธรรมชาตินะครับเหรียญแบบนี้เกิดจากธรรมชาติ ทำให้ ผิวนะครับของ เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับและออกมาแปลกนะครับและก็มีความสวยงามนะครับ เกี่ยวกับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเหรียญแปลกนั่นเองนะครับไม่ใช่เหรียญ error coin นะครับเหรียญ error coin ก็คือเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดจาก กรมธนารักษ์นะครับแต่นี่คือเหรียญแปลกก็คือเหรียญที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับไม่สามารถทำเองขึ้นได้นะครับแบบนี้นะครับ และมีราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ต้องเป็นปีพ.ศ. 2530 เท่านั้นนะครับ ปีเดียวกันนะครับสังเกตนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจน ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีความเงาพิเศษนะครับ นะครับ ตัวหนังสือไม่เลือนหายนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่า อยู่ที่ เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาสูงถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้40 บาทครับเหรียญนี้นะครับมีราคาอยู่ที่40 บาท ปี 30 เหรียญธรรมดานะครับเหรียญปกติ ดูสภาพการกัดกร่อนนะครับการกัดกร่อนของธรรมชาตินะครับ ทำให้เหรียญเป็นไปได้ถึงขนาดนี้นะครับ ก็ มีข้อมูลมาฝากนะครับเพื่อนๆที่เก็บสะสมเหรียญนะครับ และก็นักสะสมนะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามานะครับติดตามรับชมเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับที่ทางช่องได้เตรียมมานะครับหลายๆคลิปนะที่ได้ ลงไปนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปนะครับติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับ เหรียญแต่ละปีพศนะครับที่ ได้ ทำคลิปวิดีโอไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่อง คนหลักสี่ Channel นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญปีพศ 2530 เหรียญแตกลายงานะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับมีราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ ที่ทางช่องได้ ทำคลิปวิดีโอนะครับหลายๆ คลิปวิดีโอที่ ได้จัดทำขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ